วัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่หกร้อยห้าสิบสามนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับห่างหายกันไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับเนื่องจากว่าทนายวีรยุทธเนี่ยไม่สบายนะครับสำหรับแฟนคลับที่สงสัยเอ้ยทนายวีรยุทธไปไหนนะครับก็ต้องตอบว่าไม่สบายนะครับถ้าไม่ได้อัดวิดีโอนะครับก็โดยหลักแล้วเนี่ยเราจะอัดวิดีโออย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับก็เราจะอัดเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่เราจะไม่มีคำถามของแฟนคลับซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยสอบถามกันมาตลอดนะครับ สำหรับคำถามในวันนี้ก็เป็นเรื่องของกรณีที่ซื้อที่ดินกับเจ้าของโฉนดที่มีชื่อเจ้าของโฉนดหลายคนคนขายมีชื่อหลายคนแต่เราไปซื้อกับคนขายแค่คนเดียวเนี่ย แล้วไม่มีการรังวัดแบ่งแยกโฉนดออกมาเนี่ยมีผลเสียอะไรหรือไม่คะนะครับก็ต้องตอบอย่างนี้ครับว่าการที่เราทำสัญญาซื้อขายที่ดินนะครับเราเป็นผู้ซื้อซื้อที่ดินกับคนขายและคนขายให้การรับรองด้วยวาจาให้การรับรองด้วยปากเปล่านะครับเป็นสัญญาใจว่า วางมัดจำนะครับทำสัญญาจะอาจจะทำสัญญาจะซื้อจะขายก็ได้นะครับแต่ว่า ให้สัญญาว่า จะไปแบ่งแยกโฉนดออกเป็นแปลงย่อยนะครับจากเจ้าของรวมคนอื่นนะครับแต่สุดท้ายนะครับเวลาผ่านไปนะครับก็ไม่มีการรังวัดแบ่งแยกโฉนดให้เรานะครับอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าค่อนข้างเสี่ยงถ้าทนายแนะนำนะครับก็จะไม่แนะนำให้ซื้อลักษณะแบบนี้นะครับการซื้อที่ดินที่มีเจ้าของร่วมเนี่ยเราก็ควรระบุนะครับว่าให้เขาไปดำเนินการรังวัดแบ่งแยกโฉนดภายในวันที่เท่าไหร่ต้องแล้วเสร็จถ้าไม่แล้วเสร็จต้องคืนมัดจำให้เรานะครับหรือควรจะให้เขาไปรังวัดแบ่งแยกให้เรียบร้อยการที่เขาขู่ว่าเขาสามารถหาคนซื้อนะครับคนอื่นขายได้ราคาดีกว่าขายให้เราอย่างเงี้ยมันก็เป็นข้ออ้างลอยๆนะครับ ชนะเพราะว่าโดยปกติแล้วการซื้อขายที่ดินเนี่ย คนที่จะซื้อโดยทั่วไปเนี่ยถึงแม้ที่คุณจะเป็นที่ที่ดีก็ตามแต่ถ้าคุณยังไม่แบ่งแยกโฉนดเนี่ยการซื้อพวกนี้ย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของรวมคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยจะจำหน่ายส่วนของตน ก็ได้นะครับแต่ตัวทรัพย์นั้นจะจำหน่ายได้ก็แต่ด้วยความยินยอมแห่งเจ้าของรวมทุกคนนั่นหมายความว่าแม้เจ้าของรวมคนหนึ่งเนี่ยจะมีสิทธิ์ขายของตนนะครับแต่คุณจะขายทั้งแปลงไม่ได้คุณขายได้เฉพาะส่วนของตนนะครับในเมื่อคุณยังไม่มีการรังวัดนะครับที่ดินหนึ่งไร่คุณอาจจะมีเจ้าของสี่คนนะครับคุณอาจจะมีแค่ร้อยตารางวานะครับสี่ร้อยตารางวาเท่ากับหนึ่งไร่คุณอาจจะมีแค่หนึ่งร้อยตารางวานะครับแต่คุณมาขายเขา สองถึงสามร้อย ตารางวาหรือครึ่งแปลงอย่างเนี้ยนะครับเห็นไหมครับมันก็จะไม่มีผลผูกพันเขานะครับฉะนั้นเงินที่เขารับมัดจำเราไปเนี่ยเขาเอาไปใช้อะไรก็ไม่รู้ครับแล้วเขาจะมาคืนเราเมื่อไหร่นี่ยังไม่รู้เลยนะครับนะครับอดีตทนายก็อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับฉะนั้นการซื้อที่ดินกับ คนขายที่เป็นเจ้าของร่วมในโฉนดหลายชื่อเนี่ยควรจะให้เขารังวัดเรียบร้อยด้วยค่าใช้จ่ายเขาควรจะระบุเนื้อที่ให้ชัดเจนด้านทิศไหนทิศใต้ทิศเหนือนะครับเนื้อที่ให้มันชัดเจนราคาเท่าไหร่นะครับรังวัดภายในกี่วันนะครับจะไปโอนเมื่อไหร่นะครับสุดท้ายครับถ้า ใครนะครับหรือแฟนคลับเนี่ยสนใจอยากจะทำสัญญาจะซื้อจะขายหรือปรึกษาให้ทนายร่างเนี่ยสามารถที่จะปรึกษาทนายวีรยุทธ์ได้นะครับส่งข้อความมาทางไลน์หรือโทรศัพท์มาได้ตลอดนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่หกร้อยห้าสิบสามเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธ์พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ